เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์วันนี้ช่วงประถมคอนเทสต์พบกับ
ช่างน่าสงสารทำงานตรากตรำผิวดำเหมือนถ่าน
มาถึงชิงช้าสวรรค์ได้เนี่ยไม่ต้องแบกกระสอบแล้วลูกแบกชื่อเสียงกลับไปเลย
และตอนนี้เราก็ทำการแข่งขันมาถึงโรงเรียนที่ แปด แล้วล่ะครับ กับโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยจากจังหวัดสระแก้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทยจากจังหวัดสระแก้วกับบทเพลงรักหนุ่มกรรมกรค่ะ
สระแก้วมณีศรีบูรพา มีสินค้าดีๆที่สร้างสรรค์ ผ้าทอมือบ้านหันทรายเมืองอรัญ แคนตะลุบลือลั่นเลิศรสเอ่ยช่างน่าสงสารทำงานตรากตรำผิวดำเหมือนถ่าน ถึงหน้าไม่หวานพี่อย่าหวั่นไหว ถึงพี่เป็นหนุ่มกรรมกรน้องไม่ขอดคอนพี่เหมือนใคร ไม่ต้องเสียใจให้ตรมอุรา จะจนยากเข็นเป็นแค่จับกังถึงยังดิ้นรน ต้องมีสักคนร่ำรวยพี่จ๋า น้องไม่รังเกียจหรือเดียดฉัน น้องนี้หมายมั่นเป็นขวัญตาร่วมในชายคาพี่จ๋าจับกัง พี่จ๋าถึงไม่มีรถ มียศหรือว่ามีบ้าง ถึงพี่มีเพียงพลัง พี่เอ๋ยไม่เคยคิดชังอยากเป็นคู่จับกังรักไม่จืดจางร่วมทางสร้างตัว โอ้กรรมกรความโก้ไม่มีถึงใค ไม่มอง ขอเป็นคู่ครองร่วมห้องเมียผัว น้องไม่คิดเธอเจอรถเก๋งคนกรุงลวงเก่งจริงน้องกลัว ขอมีครอบครัวร่วมกับจับกัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะตัวเล็ก
อ่านแนะนำตัวค่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญชิสาดอนสกุล ชื่อเล่นว่าน้องน้ำตาล อายุ แปด ปี
ยืนตรง
เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
โอ้โหปสามเอง
แม่คุณเอ้ยรูปร่างสวดทรงเหมือนแม่ผ่องเข้าวงการวันแรกเลย น่ารัก
ใช่
จริงอ่ะ
จริงๆจับสิ
ดูเป็นนักร้องใส่แพมเพิร์สแสดงว่าตลอดเวลาร้องนะ
ไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไงจะได้ไม่ต้องขอออกไปปัสสาวะ
ยังเด็กอยู่แปดขวบเดี๋ยวสักสิบปีพี่โน้ตมาดู
แล้วเขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ตัวแค่นี้เห็นแค่นี้นะคะ เล่นกีตาร์ได้
อ๋อจริงเหรอคะ
ต้องโชว์ต้องโชว์
ไหนไหน
มาเลย
มาค่ะ โอ้กีตาร์ก็ตัวเล็กด้วยอ่ะ
น้องน้ำตาลค่ะเล่นเพลงอะไรคะ
วันนี้พกค่ะ
วันนี้พกด้วยโอ้
ไอ้ยาไอ้ยา
พร้อมแล้วให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ น้ำตาล
อยู่มาเป็น วันนี้พกพเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา
ไม่ธรรมดาจริงๆเก่งมาก อย่าทำท่าอึ้งอะกรรมการค่ะ
คะค่ะ
ยังทำท่าอึ้งกันอยู่เลย ผลงานน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่ฝนคะ
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะนี่สับใส่ห่อแยกน้ำกลับบ้านได้ไหมคะ
ไม่ใช่เป็ดไม่หิวอะไรกันตอนนี้
วันนี้น้องน้ำตาลเนี่ยพี่ฝนว่าไม่ธรรมดาเลยเป็นคนที่มีแวว มีแววในการเป็นนักร้องเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าฝนว่าเขาเข้าใจคำสั้นคำยาวในการร้องเพลง
อ๋อ
พอขึ้นหัวมา ช่างน่าสงสารทำงานตรากตรำเขาตรากตรำลงไปเลยเขาไม่ตรากตรำ
ไม่ตราม
ไม่ตรามไม่ตรากไม่ตรามขึ้นหัวมาพี่ฝนประทับใจเลยนะคะ
ตรำจริงๆ
แล้วก็อารมณ์อะไรต่างๆน้องน้ำตาลก็มีมีหมดแต่สิ่งที่น้องน้ำตาลจะต้องนำไปฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆนะคะก็คือตอนนี้การอ้าปากของน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลยังไม่อ้าปากเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเสียงมันก็เลยออกมาบางทีมัน มันมันไม่สะใจคนฟังอ่ะ
มันเบามันบางไป
มันเบาแล้วก็มันบางนะคะเวลาร้องเพลงเนี่ย เราต้องเราต้องแบบอ้าปากให้มันชัดถ้อยชัดคำคำมันจะได้เขาเรียกว่ากลมกล่อมกลมกลืนนะคะเพราะฉะนั้นให้ไปปรับปรุงตรงนี้เพิ่มนะคะนอกนั้นไม่รู้จะติอะไรชอบค่ะน่ารัก
ค่ะ
แล้วในเรื่องของโชว์ล่ะคะครูเบิร์ตค่ะ
เอาเรื่องหน้าผมก่อนนะผมก็เรียบร้อยดีดูเป็นเด็กนะครับแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าชอบกลวิธีในการออกแบบนะครับเป็นชุดกรรมกรที่ดูแล้วสบายตาดูแล้วมีความเป็นสุนทรียะทางนาฏศิลป์ไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้มันเก่าขมุกขมัวโทรมอะไรอย่างนี้นะครับเลือกใช้สีชมพูด้วยแล้วก็มีผ้าพื้นเมืองมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ในการออกแบบนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะครับแล้วเห็นแล้วรู้สึกสะดุดตาก็คือว่าถ้าแบกกระสอบนะเป็นการแบกกระสอบที่ดูแล้วเกิดสุนทรียะไม่ใช่ไม่ทำเป็นเรื่องจริงโศกนาฏกรรมอะไรมากมายเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือการแสดงบนเวทีมันต้องมีจินตภาพเขาถึงเรียกว่าจินตลีลานะครับในส่วนที่ต้องปรับบ้างก็คงเป็นเรื่องปกติก็คือเรื่องข้อมือการจัดข้อมือการวางองศาจัดระเบียบร่างกายแล้วก็การย่อยืดการย่อยืดที่ เนี่ยต้องปรับองศานิดนึงนะครับว่าจะย่อขนาดไหนขนาดไหนจะขยิงหรือเปล่า
อ๋อบางคนย่อมากย่อน้อยแตกต่างกันไป
ใช่ มันก็เลยกลายเป็นดื้อๆๆๆๆแต่ถ้าเกิดพร้อมๆกันและแปลแถวเนี่ยจะสวยนะครับโดยรวมแล้วนะครับถ้ามาถึงชิงช้าสวรรค์ได้เนี่ยไม่ต้องแบกกระสอบแล้วลูกแบกชื่อเสียงกลับไปเลย
อ่า